สวัสดีค่ะ พบกับน้องเหมยนะคะ พบกับน้องเหมยที่ตอนนี้เปลี่ยนที่แล้วนะ ไม่ได้อยู่ที่พัทยาแล้ว ตอนนี้มา
เดินทางมาที่อยุธยาค่ะก่อนที่จะเข้ากรุงเทพนะคะ
อยุธยาค่ะ ใช่แล้วค่ะ นี่ตอนนี้เรามาที่วัด
วัด
ใหญ่
วัดใหญ่ชัยมงคล
ใหญ่ชัยมงคลนะคะ
ก่อนเลย มันจะมีหลายวัดมาก
ใช่แล้ว
ที่อยุธยา
ไม่หยุดนี่ถึงไม่ยังยังไม่ถึงมุม
เดี๋ยวก็จะเลือกไปประมาณสามสี่วัดนะคะประมาณหนึ่งวันนั่นแหละเนาะ
โอ้ หนึ่งวันวันนี้ใช่ไหมวันนี้เลยที่เราจะไปหลาย ๆ วัดนะคะ แต่แต่ที่แรกก็คือมาวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ
ก่อนเลย
ว้า ร้อน ร้อนจริง โอเค เดี๋ยวเราไป ชม ชมดูนะคะ แล้วก็ไปไหว้พระ ไปค่ะหุ้ยคนเยอะเนาะ
ว่าจะไปก็รีบไปเถอะ เอ็นไม่เอามาอีกแล้ว
อยู่อยู่ในกระเป๋าเดินทาง
ร้อนมันดูตามไม่ได้เลย ยืนป่ะ
โอเคค่ะ ไปไหว้พระกันค่ะ พระเจดีย์ อ่านป้าย เราต้องให้ ฮะไปไหน เราต้องให้แบบว่าคนเคยมานำทางนะ
บ่ขึ้นไปพุ่น
ต้องไปตามใช่ไหมเนี่ย โอเคได้แล้วไปกันค่ะ ไป ไปไหว้ ไปไหว้พระกัน <laughs> โอ้โห คนเยอะ คือตอนนี้รู้ไหมอะไรที่ยากที่สุดก็คือถอดรองเท้า แล้วก็ใส่รองเท้าเพราะเราใส่ผ้าใบ ออกเดินทางอะเนาะ โอเคถอดรองเท้าก่อน โอเคไหว้พระ นั่งไหว้พระกันก่อนนะคะ โอ้ยคนเยอะมากเลยค่ะ เราจะเดินชม เจดีย์นะคะคือคนเยอะอะทุกคน
ไม่รู้เนี่ยตามหาอยู่เนี่ย
เขาขึ้นไปได้เหรอ อุ้ยเจดีย์นี้ขึ้นไปได้ค่ะ ตอนนี้เราจะเดินขึ้นไปบนเจดีย์นะคะ เยอะมาก
อ๋อ
ฮะ
ขึ้นไปขึ้นไปมันจะมีแบบ เราเดินรอบพระธาตุเจดีย์อะได้
เดินเดินรอบได้ด้วย แต่ตอนนี้ขึ้นไปอะ
เห็นบรรยากาศข้างบนไงเนี่ยอยุธยา สูงอะ
เห็นแบบมุมสูงเลยเนาะแบบโอ้ยคนเยอะมาก คือคนเยอะมาก มากแบบมากจริงๆ
อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้เดินขึ้นมาอย่างเร็ว ขาขึ้น
จะไปหยอดเหรียญ
อ๋อจะไปหยอดเหรียญ โอ้ยคนเยอะมากค่ะแน่นเต็มเต็มไปหมดเลย คนแน่นมาก อันนี้เขามีหยอดเหรียญด้วยนะคะ ไปดูไปดูอุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆน้องใหม่ไม่เห็น โอ้โห สูงมาก เขามีหยอดเหรียญอย่างนี้ด้วยนะ อ๋อ อุ้ยไม่เห็นอะ เสียวเสียวโทรศัพท์ตกมากเลย อุ้ยคือสูงมากเลยเนาะเข้าไป มันอัดแน่นไง คนแบบเต็มไปหมดเลย อ่าเดินเดินรอบพระธาตุนะ
เดินรอบพระธาตุกันค่ะ
อันนี้ทางขึ้นคือ <laughs> เดินรอบพระธาตุกันค่ะ นี่ ว้า
น่าจะเห็นอยุธยา
แต่ว่ามันจะสูงไปนิดนึงเนี่ยตรงนี้สูงไปนิดนึง สูง แต่อุ้ยตรงนี้เย็นน่ะ ตรงนี้เย็นมาก ง่วงแล้วเหรอ แต่ลงเหมยง่วงมา เอ้ย หลับมาตลอดทางแล้ว ตรงนี้คือ ว้าย เห็นรถไฟ เห็นรถไฟน้องไหมเห็นรถไฟ รถไฟผ่านไปตรงเนี้ยใช่เปล่า แต่เมื่อกี้น้องไหมเห็นจริงๆนะ ใช่เปล่าวะ ตั้งแต่เมื่อกี้ละ เนี่ย นี่ค่ะ เห็นแบบ ว้าแต่อยู่ตรงนี้ วิวดีสุดๆ บรรยากาศดีดีนะ แต่ว่าตอนเข้าไปข้างในคือแบบ คนอัดแน่นไง เหนื่อย <laughs> แล้วแบบจะเป็นลมอะเมื่อกี้อะ เพราะว่ามันอัดแน่น โอ้ยคนคนมาเยอะมากเลยค่ะ เห็นวิวด้วย ว่าทางลงก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน
ที่ต้องค่อยๆลงนะจับข้างได้
มันวนรอบแบบว่าแป๊บเดียวก็วนแล้วรอบแล้ว ตอนนี้กำลังจะลงไป อุ้ยดูทางลง
ไหม อีกหน่อยไหม ไม่หรอ เออว่ะ เดินไปก็ได้ปะ
ลงขวา ขวาลงขวาเขาก็ต้องลงขวา เดินขึ้นอ่ะเหนื่อยนะมันชี่มันใหญ่อ่ะ
ใช่แต่เดินลงนี่ไม่เท่าไหร่ แต่เมื่อกี้เดินขึ้นไงเหนื่อย มันชันมันสูง
นี่เห็นแม่ไหมบ๊ายบายแม่ดิ อ่าตัวนั่งกัน
เดินชมไปเรื่อยๆ ให้วนรอบพระธาตุ เจดีย์ ตรงนี้ แวะถ่ายรูปก็จะสวยๆนะเพราะจะเห็น เจดีย์อะไรอย่างงี้พระพุทธรูปนี่ ตรงต้นไม้ <laughs> เย็นๆ โอเคเราไหว้พระอะไรเสร็จแล้วเราจะออกไปตรงไหนนะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือน้องเหมยแบบอยากลองชิมอ่า
อยากกิน สักครั้งหนึ่ง
ใช่เพราะว่าทางเราคือปกติเราก็จะกินแค่แบบว่าทางเชียงตุงอะไรอย่างนี้อาจจะแบบไม่เหมือนทางไทยไม่เหมือนต้นฉบับก็ได้
ใช่
<laughs> ครั้งนี้ก็เลยจะมาลองกินแบบ
นี่มีของอันนี้ด้วย
ทางไทยเลย
เออตอนนั้นหมอ
ของฝากหรือว่า
โอ้ยนี่ไงของ
พวงกุญแจอะไรเนี่ย
เขาทำเป็นพวงกุญแจ
ที่เป็นช้างไงขึ้นชื่อของอยุธยาก็เป็นช้าง
อ๋อขึ้นชื่อของอยุธยานี่ไงกะว่าไอติม
เขาบอกว่าเป็นช้าง
เฮ้ย ไอติมรูปรูปแบบช้าง
เออรูปใดก็ได้นี่มันมี
เฮ้ยนี่นี่นี่ โอ้
สวยมาก
เอาเลยเอาพร้อมกันได้แน่
เอาเอาสองอันโทษเอาทีหลัง
เออ
ว้า
ก็ไม่
อยากจะคิดกันแหละ
เอาดิ
มีแบบ
คิดถึงเป็นหวัด
โอ้
เป็นหวัดแล้ว
ย
เราไปเล่นสวนน้ำมาเป็นหวัดไม่สบาย
ใช่ ไม่ได้สนาม
แล้วหนึ่ง
เขามีแบบ แกะสลักอย่างนี้เลยเนาะ
เก้าบาท
โอ้โห
แปดสิบเก้าบาท
อุ้ยอึ้งมากเลยมีไอติมแบบนี้ด้วย ใช่ไหม
เอา เอา
เออเปิดเลย
เอาแน่
ว่าจะเรียกที่ไหน
ไปซะ
เรียกที่ไหนที่เอาหาหาอะไรมัน
รูปแบบช้าง
ชาไทย
อุ้ยมีหมดเลย อืม
แปดสิบเก้าบาทใช่ไหมครับ
ป้าไป
เนี่ยเขาทำเขาทำได้ยังไง <laughs> แล้วค่ะเป็นรูปช้างนะ ว้า โอเคออกไปกันเลยออกไป กินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวที่อยากลองชิมแบบมากๆมากๆมากๆในอยุธยาเลย
เอ้ยอยู่ร้านจอดรถข้างนอกเนี่ย เดินออกมาเลย
นี่สวยมาก
ใช่วิอึ้งอ่ะแบบทำได้ยังไงเมื่อกี้ก็เห็นแบบเหมือนจะยากด้วยนะเนาะแสบ
ได้มากเลยรสชาติเหมือนไอติม
อ่ะรู้ใช่ไหมติม
ไอติม อะไรนะบ้านเราอ่ะ
อ๋อ
ที่มันเป็นไอติมแบบเขาขูดขูดขูดมาขายรสชาติ
อ๋อ
สตอรี่ต้องเข้า
น้ำแข็งใสเปล่า อันนี้น้องใหม่ลองน้องใหม่ลองชิมแล้วนะคะ รสชาติแบบ
เด้
เป็นแบบมะพร้าวนี่หอมๆแบบมะพร้าวนะคะ แล้วก็จะไม่หวานมากเนาะ
ใช่มันมัน
จะพอดีมันมัน ออกแบบกลิ่นมะพร้าวนะ
ไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ละไม่เต็มร้อยละมานาน
เออ ต้องไป เติมพลังแล้วสิ
เติมพลังด้วยมือหมอ
<laughs> ตอนนี้พี่พงษ์เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นหวัด <laughs> เป็นไข้เพราะว่าไปเล่นสวนน้ำไงทุกคน ก็เลยเป็นเป็นไข้นะคะ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวตรงหน้านี้เลย <laughs> ใช่เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะอยู่ตรงหน้านี้เองนี่ อะไรอ่ะ วัดใหญ่ชัยมงคล อยู่ตรงหน้านี้เลยนะก๋วยเตี๋ยวที่จะแบบไปกินกันก็คือตรงนี้เลย ไปเรื่อย ร้านแล้ว อุ้ยหอมเลยเข้ามาก็หอมเลย ไปค่ะไปนั่งไปหาโต๊ะกัน คนเยอะมากร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้คือคนเยอะมากๆเลย มาถึงในร้านเลย ตอนนี้สั่งอะไรกันหมดแล้วนะคะ น้องเมย์กับพี่พองกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าจะลอง
ใช่ จะลองกินก๋วยเตี๋ยวทางนี้นะคะ อยุธยา โอ้ หอมสุดๆเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวมาถึงแล้วไหนลองชิมน้ำกัน อืมหวานหวานมากอร่อย วิไม่ปรุงก็อร่อยอะเนี่ยแต่ว่าเราต้องปรุงพริก เพราะว่าเราต้องการพริกค่ะ
โอ้ คอมพิวเตอร์มัน
นี้พี่พองเคยมากินแล้วใช่ไหมครั้งหนึ่ง
จะมากินครั้งหนึ่งแล้วอร่อยมากติดใจเลยตามมากินอีกปีหนึ่ง
เออติดใจก็เลยมาอีกปีหนึ่งนะคะ
มาอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้วเพียงตุ้ย
รอบหน้ามาใหม่อีก
ครั้งที่แล้วเพียงตุ้ยก็กินเหรอเฮ้ยยังยังยังไม่ได้คน แต่ไม่ซุนเด้อ <laughs> ฮัลโหลมาถึงอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ เอ่อจากเมื่อกี้ที่แบบว่า กินก๋วยเตี๋ยวเรือเสร็จก็มาอีกที่หนึ่งเลยค่ะ
ใช่มาที่วัด
ที่วัดพนัญ
พนัญเชิงวิหาร
เชิงวิหาร วรวิหารนะคะ มาถึงแล้วตอนนี้จอดรถ แล้วก็
อันนั้นเนี่ย
มาไหว้พระก่อนค่ะทุกคน ขึ้นมาแล้ว เราจะเขย่าเซียมซีนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเขย่าแล้ว
เราจะดูดวงอะไรเนี่ยเราจะไปไอ้ได้เลขอะไรเราก็ไป
อะไรนะ
ไปดูไปเอาแล้วก็ลองอ่านดูว่า ดวงเราจะเป็นยังไงแบบเนี้ย
อ๋อ
เขย่าเลยครับ
คือเป็นอะไรที่ดีอ่ะ เอาว่า
อธิษฐานเลย เขย่าแรงๆแรงๆโอเค ได้ละหนึ่งอ่ะ เลขอะไร
เลขอะไร
นี่เอาวันนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเลขยี่สิบห้า ไป
เอาไปไป ไปดูกัน เหรอ
ไป ไปทางนั้น อ่ารับไปเลย ไป
อ่านตรงนี้
เอามามา ครับ เข้าใจไหม เดี๋ยวอ่านให้ฟังเอาไหม
อ่าให้พี่พี่อ่านให้ฟังดีกว่า พี่ใบที่ยี่สิบห้าอ่ะพี่พี่อ่านเลย
อ่าอ่า ที่ที่ยี่สิบห้ามีอธิบายว่าแต่ข้อหนึ่ง ทำนายว่า ความนึกคิดของท่านเวลานี้ ความเป็นหลังเรือเล็กข้ามแกง อันนี้คือความคิดจะลึกหรือเปล่าแบบนั้นเนี่ย
ฮะ อืม
ข้อที่สองทำนายว่าท่านจะรับ อาอุปส อุปสมพร้อมการมีชื่อเสียง และความทุกข์
ว้าว
และการ อาจจะมาถ้ามีชื่อเสียงก็จะมีความทุกข์แบบนี้
อ๋อถ้ามีชื่อเสียงจะมีความทุกข์โอ้โหแต่ละ
แต่ ข้อที่สามทำนายว่าการที่ จะทำนั้นมีชื่อเสียงย่อม ปรากฏ เสมอแต่ต้องได้ทุกข์ลำบาก ถ้าเราได้ได้มีความสุขมันก็มีความทุกข์ตามมา
ด้วยทุกข์ อ๋อ
ข้อที่สี่ทำนายว่าการดำเนิน
อันนี้ใบของน้องเหมยนะของพี่ฟองอ่านอยู่นู่นน่ะดูดีดู
การดำเนินงานของท่าน จะประสบความลำบากก่อนเสมอและท่านจะทำใจให้มั่นคง
ของเสมอออ
ด้วยศีลทั้งห้า ลำบากทำงานมันจะลำบากแต่ให้นึกถึงว่าเราต้องเราต้องมีศีล
มาก่อน อ๋อมีสิ่งมีทาง
มีศีลทั้งห้าในใน ในอยู่ใน ความคิดของเราตลอด
อ๋อ
ข้อที่ห้าทำนายว่าสืบไปเบื้องหน้า ทางทิศใต้ท่านจะพบ หนทางที่งดงาม
อืม
ทางทิศใต้ถ้าไปในทางทิศใต้จะเจอหนทางที่ที่สวยงาม
ดีที่สวยงาม
ข้อที่หกทำนายว่า หนทางที่พบที่พบนั้นท่านจะไปถึง ถึงสุดไม่ได้ หนทางที่เจอไปถึง จุดหมายได้ข้อที่เจ็ดทำไมว่า เคราะห์จะมีแก่ท่านในการเจ็บไข้และจะลำบากใน การรักษาว่ะนี่จะมีคนจะมีเคราะห์ลำบากรักษา
โห ปกติ จะมีความลำบากรักษาแล้ว
เออข้อที่แปดทำนายว่าไป สิบไปเบื้องหน้าท่านจะเสีย ของรักแล้วไม่ได้กลับคืน <laughs> ไม่รู้ไหม
ของรักโอ้โห ขนลุกค่ะทุกคน เดี๋ยวขอขออ่านนี่เป็นใจกลางเมืองของอยุธย
ใจกลางเมืองอยุธยาเลย
อยุธยาใจกลางเมืองก็คือ
า ว้า
พระธาตุเนี่ย
ว
ธาตุเลยนะ
พระธาตุนะวัดสาม
ธาตุ
มาถึงแล้วค่ะมาถึงวัดมหาธาตุแล้วนะคะอีกที่หนึ่งนะ เฮ้ย
ช้าง
เขาเขาใส่รูปไปนั่นหรือเปล่า
ช้างฮะ
เนี่ยรูปรูปรูป
ใจ รูปสร้างเหรอไหนไม่เห็น
น่ะน่ะ
เออใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ อันเจ้าอยู่ในต้นไม้ไง
อ๋อพระพุทธรูปในต้นไม้ เราไปดูข้างในกันเลยค่ะ
พาไปดู เมื่อก่อนอยุธยาพม่ามาสู้รบกัน แตก
รูป
สลายไปหมดเลย
อ๋อ
ก็เหลือ เพียงที่เห็นเนี่ยแหละ
อ๋อประมาณนี้ โอ้ก็แบบว่าเขายังเก็บไว้ส่วนที่แบบ
รักษาไว้อนุรักษ์ไว้
อ่ารักษาไว้อ่า
ให้นักท่องเที่ยวมาดูประวัต
ให้คนแบบยุคเราให้ได้มาดูได้มาเห็นแบบนี้
ิศาสตร์ รู้จักกับการสูญเสีย
ใช่เขา นี่ไงมีเขาเรียกอะไรอะ นู่นอะนู่นนู่นนู่น
นี่ไง ใช่ อยุธยาแต่ก่อน
อ๋ออยุธยาแต่ก่อนนะ มีกว้างใหญ่เนาะเป็นแบบเป็นวังเป็นปราสาท ไปนี่ โอ้ยเขาเลยเอ้ย ว้าวคนเยอะมากเลย เดี๋ยวเราไปเข้าชมดีกว่า คนแบบเยอะเยอะมาก เนี่ยทุกคน มีแบบเขาใส่ชุดไทยด้วยนะเมื่อกี้ อ๋อ โห นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านประวัติ ตรงนี้คือเย็นนะไม่ร้อนนะลมลื่น เฮ้ยเห็นกลุ่มไก่ตรงต้นไม้อ่ะทุกคน มีคนเยอะมากนะจุดตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแบบโบราณเนาะ ตรงนี้ อ๋อนี่
ที่แถวนี้เหมือนที่ บ้าน เนี่ยน้องเหมยสังเกตข้างๆไหม ตอนเขาสู้รบกันอะโอ้สูญเสียหมดเลยทั้ง
อ๋ออุ้ยขนลุกอ่ะพูดพูดแล้วขนลุก
ใช่คือรู้แบบ เห็นแบบนี้น้ำตาจะไหล
คือ หายแบบ
ความรู้สึกกันเนาะ ไปกัน
เพียงแค่ท่อนเดียวอะไรอย่างนี้เนาะ
ไปไปไปทางนี้ไปทางนี้ พระธาตุก็หายไปครึ่งนึงครึ่งนึง
ที่น้องใหม่แปลกใจอ่ะคืออันนี้ไม่รู้นะก็เลยถามกลุ่มไก่
คือไก่เขาก็แต่งไงแต่งไฟเฉย
อ๋อแต่งไฟเมื่อกี้เห็นไกลๆคิดว่าไม่ใช่ไฟนะ
ๆใช่
เห็นเป็นกลุ่มไก่ก็ฮะ ตอนแรกน้องใหม่คิดว่า
ที่เขาครอบไก่อะ
ใช่คิดว่าแบบว่าเป็นแบบเมื่อก่อนเขาทำอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แบบแต่
ใส่ไฟ ตกแต่ง อ๋อ
ต้องไปอยู่ฝั่งนี้ ต้องเป็นฝั่งนี้เออ
โอ้ เหลือแบบบางชิ้นบางอันเองอะเนาะ
ใช่
โอเคค่ะ
ยืนเลยยืนท่าเดียวกันเลย
ว้าย วัดที่พี่แบบพี่ลิซ่าเขามาถ่ายรูปอ่ะทุกคน
ยืนท่าเดียวกันเลยไป นี่ไงท่านี้ยืนตรงนี้ขั้น
อยู่ตรงนี้เลยบ
ขั้นที่สองั
นบันได
เดี๋ยวจะถ่ายให้แบบนี้
ว้าว Oh my god โอ้โห
ไปถ่ายจากข้างหลัง ยืนตรงนี้ไง
ก็เมื่อกี้ก็ไปวัดแรกเป็นวัดอะไรนะ
วัด อะวัดอะไรวัด ไม่ใช่มหาชัยหรือเปล่า
วัดใหญ่
ชัยมงคล
ชัยมงคลวัดที่สองก็คือ
วัดที่สองวัด พนัน เซิงอะไร
พนันเซิงอะไรวิหาร
วราวิหาร
อ่าสักอย่างนี่แหละเออพูดผิดขออภัยด้วย
วรามวรามวิหารหรือเปล่ายังไงอะ
<laughs> แล้วก็วัดที่สามคือตรงนี้นะคะ
อันนี้ก็คือวัด อะไรอะ
วัดอะไร
มหาธาตุ
มาขอบคุณค่ะ
<laughs> คิดไม่ทัน
วัด ใช่มหาธาตุนะคะ คือได้มาตามรอยพี่ลิซ่าด้วยนะคะ วัดนี้ก็แบบว่า ว้าว ได้มาตามสักที แบบว่าไปเห็นจุดที่พี่ลิซ่าถ่ายรูปนะคะ คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คือ เฮ้ยทุกคนอึ้งอ่ะ ได้มานะคะ ก็ดีใจมากได้มาถึงอยุธยาเขาเรียกอะไรนะอยุธยา นะคะ แล้วก็ได้เห็นภาพจำลองที่ใหญ่สวยใหญ่กว้างด้วยนะคะ โอเคก็จะตอนนี้ เอ่อมาวัดมาหยุดมาแวะที่อยุธยาก็จะ เดินทางต่อนะคะ นี่